สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้ง2ฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบน 820 และ 2 ตัวล่าง 03 ฮานอย VIP 3 ตัวบน 632 และ 2 ตัวล่าง 60 นะคะ แนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็เข้าวิ่งรูด0ฟัน 0 ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นหวยฮานอยมัดรวมของวันนี้นะคะ งวดวันที่ 22 เดือน 11 2564 ค่ะ นอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ให้วิ่งรูด 9 และ 2 ฟัน 9 เจาะ 2 ตัว 92 98 28 และเจาะ 3 ตัว 928 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 9922 ค่ะสำหรับฮานอยมัดรวมค่ะ และต่อมาก็เป็นลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 22 เดือน 11 2564 ของวันนี้นะคะ ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด 8 และ 9 ฟัน 8 เจาะ 2 ตัว 89 84 82 94 92 และ 42 เจาะ 4 ตัว 88 94 82 94 ค่ะ และอย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 8899 ค่ะสำหรับแนวทางหวยฮานอยและลาวนะคะ จากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ